เอว่าแต่เสาร์อาทิตย์จะทำอะไรดีวะเนี่ย ว่างก็ว่างไอชาโคก็ไม่มาเล่นด้วยสักที โทรตามไปหา10 รอบแล้วเนี่ย ไม่รับสักสาย เฮ้ยแต่แปลกๆว่ะ ปกติมันชอบรับสายเรานี่ว่ะ เออช่างมันเถอะอาจจะไม่ว่าง เออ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 แต่ไม่มีการบ้านนี่ว่ะแล้วมันไม่ว่างเรื่องอะไรวะ เล่นเกม ดูโทรศัพท์ เล่น เอ๊ะ เออ ช่างมันเถอะ เอาว่าไงไอ้ดำข้าวทำไมไม่รับสายกูดำข้าวอะไรกูชื่อส้ม มึงโดนส้มใช่ไหม เออ ก็ใช่ไงเนี่ยกูส้ม ไม่ไม่มึงชื่อชาโค ฮะ มึงตายแน่ไอ้กล้วยพระคีริ้วสั่งมา ฮะ พระคีริ้ว อ๋อ กูจำได้แล้ว กูจะเปิดละ ไฟจงไหม้ โอ้ยโอ้ยแม่งเย็นอะช่วยไม่โดนหรอกไอ้กระจอก
เลเวล 3ของชาโคสามารถไม่ยกมือใช้ skill ได้
ลูกถีบพิฆาตมาร ดาบไฟ เฮ้ย อะช่วย เฮ้ย มาด้านกูได้ไง ใช้วิชาไหวพริบไอโซน ตัวกูเอง ยังไงตอนนี้มึงก็ไม่ใช่เพื่อนกู ตายไปซะไอ้ส้ม แป้งเย็น อะชูแวบลูกถีบพิฆาตมาร กูจะไม่ปล่อยให้มึงหายใจไอ้ส้ม เราก็ไม่ไหวเหมือนกันนี่ว่ะ โอ้ยเหนื่อย ฮ่าฮ่ากูชนะแล้ว ใครบอกว่ามันชนะเล่า เอ้ามึงยังไม่นี่หรอ เออ มาดูกันว่าวันนี้ใครจะตาย อะชูแวบ เฮ้ย แป้งเย็น แป้งเย็น แล้วก็แป้งเย็น อ้าวไฟดับแล้วต้องใส่ถล่ม เฮ้ยเป็นไปได้ไง เราตื่นแล้วเหรอเนี่ย นึกถึงแล้วก็โมโหเลย เราแพ้ได้ไงเนี่ย อาจารย์สอนมาเป็นอย่างดีทำไมเราถึงแพ้ เรากระจอกจริงๆ ถ้าเราใช้การเข้าสิงเกิน500 ครั้ง เราอาจจะอยู่ในร่างคนนั้นไปเลย เฮ้ย กูลืมไปเหลือ8 ครั้ง ตอนนี้เหลือ7แล้ว กูต้องเผาๆหน่อยละโอ้โห ต้องหนีก่อนละ ไม่งั้นครูภาคีริวมาตามกูตายแน่ครูพี่ด้วย ส้มหวาบ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไป